ขอถวายความเคารพ หลวงพ่อ ธรรมชโย กระผมพระครูไวติกาธิกพันธ์ จุติมันโต เจ้าวาด วัดท่าจัด ตำบลบางพลับ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัด สุพรรณบุรี ซึ่งได้ รับ กฐินโครงการ สามหมื่น วัด ปีนี้เป็นปีที่สี่ ก็ในความรู้สึกของตัวกระผมนั้นก็ รู้สึก ยินดี ปลาบปลื้มใจ สุขใจที่ ได้รับ ใน เงินของ ได้รับกฐินโครงการนี้ เพราะว่าจะได้ นำจตุปัจจัยจำนวนนี้ เอามาบูรณะ เสนาสนะภายในวัด แล้วก็อยากจะ ในปีต่อๆไปก็อยากจะ ให้มี โครงการนี้ อีก เพราะว่า ซึ่งในแต่ละวัด บางทีนั้นบางวัดไม่มีเจ้าภาพ ถ้าได้ กฐินโครงการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็จะได้ แต่ละบางวัดก็จะได้นำเงินตัวนี้ปัจจัยจำนวนนี้ ไปสมทบบูรณะเสนาสนะ ซึ่งในท้ายที่สุดนี้ ผมนั้นก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรม ของหลวงพ่อธรรมชโย ก็ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและด้วย บุญกุศลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ทำจงเป็นประวัติปัจจัยหนุนนำให้หลวงพ่อนั้นได้มี สุขภาพพระนามัยที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพเงินโพทองให้กับศิษยานุศิษย์ ต่อไป ชั่วกาลนานก็ขอถวายความเคารพ